ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็คลิปในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ กับที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นเนาะ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาโฆษณาเวลาเล่นเกมของ Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วมีโฆษณาที่จะเป็นอของ Lazada นะครับ ขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถปิดได้นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถดูเนื้อความนะฮะ ก่อนที่จะมีคลิปนี้ก่อนได้นะครับ นี่นะครับ ผมทำปกไว้เนาะ นี่นะครับเผอิญผมทำคลิปอันเนี้ยแล้วมันไม่หายนะครับ เพราะมีเพื่อนๆบางคนบอกว่าพี่ผมทำตามแม่มันไม่หายนะ ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก่อนรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักๆนะครับ ทั้งเพจ Facebook อ้นเกมนะครับ ที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องทางทาง CKJ Channel นะครับ โอเค เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ ก็ที่มีคลิปนี้มานะ เพราะว่าผมเนี่ยได้คุยกับเพื่อนในกลุ่มเนาะ มีเพื่อนๆแจ้งมาในกลุ่มว่าพี่โฆษณา Lazada เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันปิดไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอะใจว่าเฮ้ย เราลองมาดูที่การตั้งค่า setting ของตัวเกมดีกว่าไหม ว่ามันมีการ setting ที่มันเกี่ยวกับการแสดงโฆษณาบ้างหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูนี่นะครับ ในกลุ่มเนาะที่น้องก็ถามมาเพื่อนในกลุ่มถามมานะครับ ก็อันนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ผมก็เลยให้แนวทางไปเนาะว่าขึ้นอย่างไรยังไงอย่างนี้นะครับ ว่าเออทำได้จริงนะครับ เพราะน้องก็ทำให้ดูแล้วเนาะในกลุ่มนะครับ นี่นะฮะขออนุญาตเอาข้อความมาเผยแพร่นะครับ เพื่อให้เป็นให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออมันทำได้จริงเนาะยังไงก็ใครรับชมคลิปนี้แล้วเอาไปทำดูได้ไม่ได้ยังไงบอกผมด้วยนะครับ แต่นี่คือน้องก็ทำมาแล้วก็โอเคว่าหายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะให้เรามาที่การตั้งค่าการ setting นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงปุ่มกดก่อนเนาะ โอเค มันจะได้กดไม่ดังนะครับ มาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เกม setting เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ แต่ว่ามีหัวข้อหนึ่งครับ Data Pack นะครับปัจจุบันเนี่ยผมใช้ Ultimate Patch นะครับ ก็คือตัวที่เป็นดาวสูงสุดเนาะของตัวเกมนะครับให้เราเลือกดาวสูงสุดนะฮะกดเลือกให้เรียบร้อยนะครับ เลือกดาวสูงสุดแล้ว แล้วก็ Other อื่นๆครับ การ setting อื่นๆนะหน้านี้ครับ มันจะเป็นหน้าหนึ่งนะที่มันจะบอกเกี่ยวกับทุกโฆษณานะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวแปลให้ดูนะครับ โอเค จะได้เข้าใจพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ หน้านี้นะครับ การตั้งค่าอื่นเนาะนี่ครับ การตั้งค่าอื่นๆนะครับ หัวข้อนี้ให้เรามาที่เมนูสุดท้ายนะครับ ที่มันเขียนว่าโฆษณาเป้าหมายนะครับอ่าของเดิมของผมเนี้ยปกตินะครับ มันเป็นเลือกออกนะครับ ซึ่งของน้องคนนั้นที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็แจ้งบอกว่าเขาก็เลือกแบบผมนะครับ ผมก็เลย เออทำไมเลือกแบบผมแล้วมันยังเป็นอยู่เนาะทั้งที่ผมอ่ะก็เลือกแบบนี้มาตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโฆษณา Lazada ที่เข้ามาแล้วไม่สามารถปิดได้ ผมก็เลยให้น้องเนี่ยเขาลองเปลี่ยนนะครับ จากตรงนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับ อ่าอันนี้แปลเรียบร้อยนะครับอ่าขยายใหญ่หน่อยเนาะ เมื่อยินยอมตามด้านล่างนี้คุณจะได้รับประสบการณ์โฆษณาที่ได้รับการปรับปรุงนะครับ และเป็นส่วนตัวการเลือกไม่ใช้คุณจะเห็นโฆษณาทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับของคุณนะครับ มันก็จะมีคำว่ายืนยัน กับยกเลิกนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าของน้องของเขาคนนั้นเนี่ยคือมันก็ เป็นแบบของผมตอนแรกนะฮะก็คือเลือกที่จะเอาโฆษณาออกนะครับแต่พอมาเลือกเหมือนกันแล้วผมก็เอะใจงั้นเราลองเลือก ที่จะ เอาโฆษณาเนาะสมมตินะครับอ่ะ เลือกแล้วครับเรียบร้อย confirm เนาะแล้วกลับมาดูนะครับ มันจะเป็น โอ พี ที in นะครับ พอเลือกแบบนี้เสร็จแล้วนะ เราอาจจะลองเล่นไปสักก่อนอ่าลองเล่นไปก่อนนะครับหรือว่าจะกด แบบนี้เลยก็ได้นะครับนี่นะฮะ กดให้มันเปลี่ยน โอ พี ที out นะครับก็คือเอาโฆษณาออกเนาะให้เราลองกลับไปเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นใครเป็นตรงนี้จะเป็น โอ พี ที out นะครับให้เลือก confirm นะครับ ไปก่อนเนาะ แล้วก็กลับ มาเลือกเป็น มันจะเป็น โอ พี ที in ใช่ไหมครับให้เราเลือกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นการยืนว่าเราจะไม่เอาโฆษณานะครับให้ลองทำแบบนี้ก่อนนะทำแบบที่ผมบอกครับก็คือถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่ แต่ว่ายังมีโฆษณา Lazada ที่ปิดไม่ได้อยู่นะครับให้กดตรงนี้นะครับ โอ พี ที out นะครับเลือก confirm มันก็จะเป็นทางด้าน โอ พี ที in นะครับก็คือให้โฆษณาอะไรเข้ามาอย่างนี้เนาะเดี๋ยวแปลให้ดูนะครับอ่าพอเราเลือกแล้วเนาะ นี่ครับเลือกในเนาะมันจะบอกว่าเลือกในนะก็คือเหมือนกับว่าให้เราเลือกโฆษณาครับเข้ามาในเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับอ่า พอเป็นอย่างนี้นะครับเราก็กดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันเป็น โอ พี ที out นะครับ พอเป็น โอ พี ที out เรียบร้อยเนาะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับพอทีนี้ ว่าเราเล่นแล้วเนี่ยพอเรากดเข้า Play Game หรือว่าเราไปกดพวกดู วิดีโอเพื่อเอา ความสำเร็จในการก่อสร้างให้มันเสร็จขึ้นทุกสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยลองลองดูนะว่าวิดีโอก่อนในนี้ที่เพื่อนๆเคยเจอของ Lazada หรือเป็นวิดีโออื่นๆที่ไม่สามารถมีปุ่มกากบาทหรือปิดได้ทั้งๆที่เราดูโฆษณาจบแล้วเนี่ยมันยังมันยังมีอยู่หรือเปล่านะกับปัญหาที่เจอนะก็ลองปรับแบบนี้ดูก่อนนะครับ จาก โอ พี ที out นะครับปรับเป็น โอ พี ที in แล้วก็เลือกเป็น โอ พี ที out อีกทีนะครับ ทำอย่างที่ผมบอกเนาะ ถ้ายังไงใครทำได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับผมจะลองหาทางแก้ให้นะครับส่วนคนไหนที่ มีปัญหาด้านอื่น หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เล่นเกมแล้วมีปัญหา กับการ เจอโฆษณาของ Lazada ที่เป็นหลักๆเลยเนาะแล้วดูอะเสร็จแล้วไม่สามารถปิดได้หรือว่าไม่มีโฆษณาหรือว่าไม่มีปุ่มกากบาทปิด นะครับทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมได้คือต้องออกแล้วเข้าใหม่นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูเนาะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ